สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องมดแสนเจริญอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมดพามาดู แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถเดิมๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดีมากเลยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานนะคะ อันนี้จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี คันนี้จะเป็นรถปี ห้าเก้า นะคะ รถปี ห้าเก้า สองพัน กว่าๆนี่แหละค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ รถปี ห้าเก้า เล่มพร้อมชุดโอนนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็โทรสอบถามน้องมดได้เลยนะคะ ยางสวย ยางหน้ายางหลังยังสวยอยู่นะคะ เครื่องเกียร์ดี รถเดิมๆ สีเดิมๆเลยนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามน้องมดได้นะคะ คันนี้น้องมดขาย น้องมดขายตัวรถกับใบดันหน้านะคะ ตัวรถกับใบดันหน้าราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาท ตัวรถกับใบดันหน้านะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามน้องมดได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่ ศูนย์เก้าแปดสอง หรือว่าจะมาดูที่ร้านมาทดลองขับก็ได้ค่ะ ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะคะ คันนี้จะจอดอยู่ที่สาขาสองนะคะ จะอยู่ในตัวอำเภอหนองหงส์เลย ก็ถ้าเกิดจะมาดูก็โทรมาหาน้องมดก่อน ยังอยู่ไหม อยู่ตรงไหนของในอำเภอหนองหงส์อย่างนี้นะคะ ก็สนใจโทรมาสอบถามน้องมดได้นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ปี ห้าเก้า ตัวรถกับใบดันหน้านะคะ ไม่มีผานหลังนะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ต่อรองได้นะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาทก็ต่อรองได้อีกนิดนึงนะคะ ต่อไปคันนี้ค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ขอโทษค่ะ เมื่อกี้พูดผิด แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คันนี้นะคะ คันนี้น้องมดเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนฝาข้างตรงนี้ให้ใหม่ทั้งสองข้างเลยนะคะ คันนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คันนี้นะคะ จะมีผานหลังให้ด้วยนะคะ จะเป็นตัวรถใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังให้นะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันนี้จะส่งฟรีให้ สองร้อย กิโล มีเล่มพร้อมชุดโอนเหมือนกันนะคะ มีทะเบียนด้วย คันนี้มีทะเบียนด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามน้องมดได้นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่ ศูนย์เก้าแปดสอง จ้า นี่ คันนี้ก็ยังสวยๆอยู่เลยนะคะ สวย รถพร้อมใช้งานทุกคันนะคะ แอล สี่สิบเจ็ด ศูนย์แปด ดี ที คันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นคันนี้ติดตักนะคะ สามสิบหก แรงคันนี้ คันนี้น้องมดจะติดตัก ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยากได้รถติดตัก สามสิบหก แรงติดตักก็โทรมาสอบถามน้องมดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง นะคะ ตักจะเป็นตักของคูโบต้าเลยนะคะ ตักของคูโบต้าใส่ได้ตรงรุ่นนะคะ ที่ร้านรับติดด้วย ก็จะเป็น ก็จะมีรถไถด้วย แล้วก็จะเป็นติดตักด้วยนะคะ ราคา ราคาที่ว่าจะจะติดตักนะคะ สามสิบหก แรงติดตักคูโบต้านะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามน้องมดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง นะคะ แสนเจริญแทรกเตอร์ รถทั้งสามคันนี้นะคะ จอดอยู่ในตัวอำเภอหนองหงส์เลย ถ้ามาไม่ถูกหรือว่าจะมาดูรถก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ว่ารถยังอยู่ไหมอยู่ตรงไหน สี่สิบเจ็ด เอส พี สี่สิบเจ็ด ดี ที นะคะ สามสิบหก แรง ลูกค้าอยากจะติดตักก็ได้เลยนะคะ สนใจสอบถามคันไหนเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง จ้า ทักไลน์มาก็ได้ค่ะ ไลน์ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยเบอร์เดิมเลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง ค่ะ น้องมดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ